คุณคิดว่าภายใน หนึ่งร้อย วินาที คุณสามารถทำเงินได้เท่าไหร่
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ มันสามารถเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำให้มีแนวคิดแปลกใหม่
มันสามารถทำให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วย โอกาสมาแล้วเราก็ต้องรับไว้อะค่ะ
ออมสินมาให้ขนาดนี้แล้วก็สมัครกันเยอะๆนะครับ
มีเงินรางวัลนะคะ รวมทั้งสิ้นกว่า สาม ล้านบาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดที่เว็บไซต์นะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เจ็ด ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน หนึ่งร้อย วินาทีที่คุณจะมีเงินล้าน